สวัสดีครับวันนี้ก็พามาชมนะครับเครื่องเก็บสายน้ำหยด สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ TikTok ทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอัดคลิปลง TikTok โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็ถึงฤดูการเก็บสายน้ำหยดแล้วนะครับ เพราะว่าข้าวโพดก็ส่งงานแล้ว แปดสิบห้าวันนะครับช่วงนี้ฝนตกชุกมาก มีเวลาว่างครับช่วงนี้ว่างก็เลย หาอะไรทำนะครับแล้วก็มาทำที่เก็บสายน้ำหยด ผลตอบรับก็ถือว่าดีครับประหยัดเวลาประหยัดแรง รวดเร็วทันใจนะครับ สายเป็นระเบียบเรียบร้อยดีนะครับเวลาเก็บมาใช้ต่อก็ง่ายนะครับ อันนี้แถวสั้นประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเมตรนะครับ นี่ครับวิธีเก็บก็ประมาณนี้ถ้า พี่ๆเพื่อนๆใน TikTok ท่านใดสนใจก็สามารถดูเป็นแนวทางแล้วก็นำไปประยุกต์ใช้เป็นของตัวเองได้นะครับ รถอีแต๊กก็จะเป็นมียอยนะครับหนึ่งตัว ต่อมาด้านหลังนะครับแล้วก็ต่อขึ้นมาตั้งเป็นตุ๊กตาสองตัวตรงนี้นะครับ รอบช้ารอบเร็วแล้วก็ตั้งมอเล่เอานะครับข้างล่างเล็กข้างบนใหญ่นะครับก็จะช้าหน่อย เราไม่ต้องการให้หมุนไวมากนะครับตรงนี้เราต้องให้หมุนพอดีพอดีนะครับ มัดหัวมัดท้ายพอเราจะใช้ต่อเราก็เอามาเสียบกลับไว้เหมือนเดิม ตรงนี้ก็ทำเป็นหดได้ ต้องหดได้เวลาถอดสายมันจะได้ไม่ไม่ตึงนะครับ นี่ถอดหดเข้าหดออกได้นะครับ หดเข้าหดออกเวลาเสร็จก็ต้องหดเพื่อที่จะเอาออก